ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนบ้านนาสี เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียน หกสิบเจ็ด คน จำนวนบุคลากรรวมผู้บริหาร แปด คน วิสัยทัศน์ ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ดำรงชีวิตอย่างมีความสุขบนพื้นฐานความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แนวคิดการบริหารจัดการสถานศึกษา ดับเบิลยู Smart Model Win Smile Mindset Academic Reformation Team ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกิดจากการรวมพลังของทุกฝ่ายที่มีความเชื่อและทัศนคติที่ดี เชื่อว่านักเรียนสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้และมีเป้าหมายเดียวกันคือคุณภาพ โรงเรียนบ้านนาสีมีขั้นตอนการดำเนินงานบริหารในรูปแบบ พี ดี ซี เอ เพื่อให้การบริหารงานมีประสิทธิภาพ ครบวงจร และมีสัมฤทธิผล วางแผนตรวจสอบ ทบทวน จัดทำและพัฒนาหลักสูตร ประสานงานวิชาการและนำหลักสูตรไปใช้ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะ และการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ ปฏิบัติการสอน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบันและอนาคต การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสร้างนวัตกรรมได้ การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน สร้างและสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ การศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์และวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาเพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ผลจากการนำนวัตกรรมการจัดการศึกษามาใช้ประสบผลสำเร็จเป็นเชิงประจักษ์ดังนี้ การสอบประเมินผล อาร์ ที การอ่านออกเสียงและการอ่านรู้เรื่อง คะแนนเฉลี่ยของโรงเรียนสูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน ผลคะแนน เอ็น ที ของโรงเรียนด้านคณิตศาสตร์และด้านภาษาไทยมีคะแนนเฉลี่ยของโรงเรียนสูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ด้านคณิตศาสตร์มีคะแนนเฉลี่ยของโรงเรียนสูงกว่าระดับประเทศ จากการพัฒนาโรงเรียนบ้านนาสี โรงเรียนมีความก้าวหน้าอย่างชัดเจน ด้วยการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้ครูสามารถสอนอย่างเต็มที่ เต็มเวลา และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ขณะที่ผู้เรียนก็มีความสุขในการเรียนรู้ สนุกกับกิจกรรมหลากหลาย และพัฒนาได้อย่างรอบด้าน ทั้งด้านวิชาการ ทักษะชีวิต และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โรงเรียนจึงกลายเป็นพื้นที่แห่งความสุขในการเรียนรู้ ตอบสนองต่อเป้าหมายของการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน
โรงเรียนบ้านนาสี เรียนดีมีความสุขสร้างคนดีมีวินัยใฝ่ศึกษาวันไป นำการพัฒนา รักษาสิ่งแวดล้อม ชุมชนช่วยเหลือกัน บริเวณสะอาดงาม โรงเรียนบ้านนาสี มีสุขเสมอไป ผู้เรียนมีสุขภาวะสุนทรียภาพในใจ ยามเช้าพร้อมคำยินดี ทุกคนต่างมาพบกัน บรรยากาศสมรื่นจริง พวกเรายินดีสุขใจ โรงเรียนบ้านนาสี
จออะจะ
มีสุขเสมอไป
มออามา
ผู้เรียนมีสุขภาวะสุนทรียภาพในใจ
จะมา
โรงเรียนบ้านนาสี เรียนรู้และพัฒนา ที่นี่พร้อมจะก้าวหน้าด้วยหัวใจเรารวมกัน